เรื่องนี้นึกขำไหม ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ผมว่าทั้งร้านทองก้วงง้วน แล้วก็ทั้งศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอปากท่อ และก็ทั้งระบบการปกครองท้องถิ่นแบบที่รวมตัวกันปิดกั้นผม เชื่อไหมผมพูดว่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ตั้งแต่แรกเริ่มเลย ได้แต่ทำอะไรผมรู้ไหมได้แต่ปิดกั้นลับหลังเอาข้อเสียของผมเนี่ยไปพูดว่าเกินจริง เพื่อไม่ให้มีหน่วยงานตรงไหนเข้ามารับเรื่อง และได้แต่มองตาปิ๊บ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 ทำอะไรไม่ได้นอกจากปิดกั้นคอยกันผมเพื่อไม่ให้เรื่องเนี้ย ได้รับแบบ ตรงจุดใหญ่เข้ามาตรวจสอบอะไรแบบเนี้ย ได้แต่ทำกันอย่างเงี้ย คิดดูดิก็อย่าลืมดิผมยอมพี ยอมพีก็คือยอมตายอะเรื่องนี้ยังไงต้องถึงถ้าไม่ถึงตัวผมต้องตาย ก็อย่างนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมแต่แรก ถึงได้บอกว่าได้แต่มองตาปิ๊บปิ๊บโอ้โห คือทำอะไรมันไม่ได้ไงทั้งที่แม่งข้อเสียมันก็เอายอมรับแล้วถ้ามันเรื่องไม่จริงนะ คิดดูเอาคนที่มีวุฒิภาวะก็คงมองออกถ้าเรื่องไม่จริงนะโอ้โหคงจะปล่อยโอ้โหปล่อยไอ้เด็กขี้ยายคนนี้แม่งว่าโอ้โหมันว่าศูนย์ดำรงธรรมว่าระบบการปกครองท้องถิ่นอะไรในพื้นที่ ว่าร้านทอง โอ้โห คงถ้าไม่สมควรปล่อยให้ไอ้ถ้ามันบ้าเพ้อเจ้อหรือว่าเรื่องไม่จริงนะไม่สมควรปล่อยให้มันโอ้โหเป็นปีอะไรอย่างนี้ ได้แต่มองตาปิดๆอนิจจัง